แล้วก็ตามสนามพระตามตู่แกไปท่าพระจันทร์
นะฮะ
จนไปถึง พันทิพย์ประตูน้ำ
ประตูน้ำพี่ก็เป็นนั่งแผงจรเหมือนกัน
ใช่ไปนั่งแผงจรหัดขายพระหัดขายของกันหัดค่าสีดำก็อยู่ประมาณแสน
โอ้โหแสนแล้วเหรอครับพี่
ใช่ 800,000แล้ว
800,000แล้ว
เขียวเขียวนี่ก็ประมาณ7-8 หมื่น
ไหนๆเรามาแล้วเนี่ยพี่ขอดูพระในคอพี่เอหน่อยได้ไหมว่าพี่ห้อยอะไร
จะดูจริงเหรอ จะดูจริงเหรอ
<laughs> อย่างนี้องค์เป็น10นะ
ใช่
เป็น10นะสององค์นี่ก็ <laughs> องค์ถัดไปเป็น
พระปิตาหลวงพ่อแก้วก็คือวัน
โอ้โห
พิมพ์กลาง
แต่ละองค์นะครับพี่
พิมพ์กลางหลังเรียบคือถามว่าเราพี่จะห้อยรุ่นแพงๆก็ได้นะแต่ว่าพี่ฝั
ใช่ นะครับ
นถึงพ่อขุนพันธ์
ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
เอาละครับสวัสดีครับ EP นี้นะครับเรายังอยู่กันที่พันทิพย์งามวงวานนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาพบกับสุดยอดร้านพระเครื่องที่มาตรฐานและได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งร้านนะครับวันนี้พาไปเลยนี่ ร้านขมังเวทครับนี่สุดยอดเครื่องรางและพระปิดตาแล้วก็พระหลักยอดนิยมเลยวันนี้อยู่กับพี่เอคำพันธ์นะฮะ นี่พี่เอคำพันธ์เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปข้างในร้านเลยนะพี่นะ
ได้เลยน้อง
เดี๋ยวมาลุยพี่สวัสดีครับ ก็พี่เอก็เดี๋ยวไปแนะนำตัวข้างในแล้วก็ ต้องบอกก่อนว่า เป็นพี่ชายที่เคารพรักอีกหนึ่งท่านนะครับไปขออนุญาตนะพี่นะ
ได้เลยได้เลย
เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ภายในร้านขมังเวทนะครับเรียบร้อยแล้วร้านนี้นะครับเป็นร้านของพี่ชายสุดที่รักของผมอีกหนึ่งท่านนะครับที่เรียกว่าเห็นกันมาตั้งเขาเห็นผมนะไม่ใช่ผมเห็นพี่เห็นผมมาตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่เดินด็อกแดกด็อกแดกเข้าสนามพระเลยนะครับขออนุญาตแนะนำครับพี่เอสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
พี่เอคำพันธ์นะครับ พี่เอนี่ต้องบอกก่อนว่าศิลปินนะอารมณ์ติดศิลปินหาคิวยากแต่พอบอกว่าพี่น้องขอถ่ายพี่บอกติดมาได้เลยอ้วนโอ้โห ต้องขอขอบพระคุณก่อนนะก่อนสัมภาษณ์ต้องขอขอบพระคุณพี่เอก่อนที่อุตส่าห์ให้เกียรตินะครับน้องๆนะครับมาเป็นแขกรับเชิญ
โอเค ครับ
VIP นะครับใน EP นี้ของเรา พี่เอครับไหนๆแล้วก็วันนี้เวลาน้อยผมขออนุญาตสอบถามพี่เอเลยนะว่าพี่เอเป็นใครมาจากไหนก่อน
ผมเอคำพันธ์นะครับเป็นลูกชายของท่านนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยคุณพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ แล้วก็ที่มาอยู่ในวงการนี้นะ
ครับ
ถ้าอยู่ในวงการพระเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันตั้งแต่เกิดอ่ะ
นะ
เพราะว่า
ตั้งแต่จำความได้
ใช่จำความได้นี่ก็คือพอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยอ่ะ
นะฮะ
ป๋าจับสองแล้ว พอถึงอะ วันๆไม่ต้องอะไรถึงเวลาแกซื้อพระมาปุ๊บแกก็จะให้พี่ดูตั้งแต่เล็กเลยแล้วก็ตามสนามพระตามตูดแกไปท่าพระจันทร์
นะฮะ
จนไปถึง พันทิพย์ประตูน้ำใช่
ประตูน้ำ อ๋อพอที่ประตูน้ำพี่เอก็ไปโอ้โห
ใช่เพราะตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
อยู่ในวงการพระก็มันคลุกคลีอ่ะ
ครับ
คลุกคลีในวงการพระมาตั้งแต่เด็กเลย
ครับถ้าสอบถามว่าพี่อยู่ในวงการพระมากี่ปีก็คือต้องตอบว่าตั้งแต่เกิดแล้ว
แต่ถ้าเอาเล่นพระจริงๆจังๆนะ
เล่นพระเอาเล่นพระจริง
เล่นพระจริงๆจังๆก็ ถ้าบวกปีนี้ก็น่าจะประมาณ22 ปี เล่นพระมา22 ปี
ๆ22 ปีผมจริงๆนะผมไปไปมาๆผมลองนับพี่ผมก็19 ปีแล้วเหมือนกันเนี่ย
ใช่
ผมเล่นตั้งแต่43 44 44 19 ปีแล้วเหมือนกันนะพี่วันวันหนึ่งมันเร็วนะ
<laughs> ใช่ เออ ไวไวแป๊บเดียว
ย้อนกลับไปวันที่พี่เล่นพระวันแรกๆพี่จำได้ไหมว่าองค์แรกเนี่ยพี่เช่าหลวงพ่ออะไรเอาแบบเช่าด้วยตัวเองไม่ได้
อ่า
ด้วยเงินตัวเองเลยนะ
สมัยนั้นเขาจะฮิตพระกรุมากช่วงนั้นพระกรุเนี่ยจะ popular มากคือ
อ๋อพระกรุใช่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 สุดยอด
ถ้าพระองค์แรกที่ซื้อเองและดูเป็นพระคงลำพูน
พระคงโอ้โห
ใช่พระคงลำพูน
พระคงลำพูนนี่ต้องบอกก่อนว่าถ้าคนที่เป็นแล้วเข้าใจง่ายนะพี่นะดูตาเปล่าได้เลยนะพระคงเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
ถ้ามีความรู้จริงๆนะพี่ถ้ามีความรู้จริงๆนะพระคงลำพูนสมัยนั้นเท่าไหร่
ใช่ใช่ สมัยนั้นเหรอ
พี่จำได้ไหมว่าพี่เช่าเท่าไหร่
มันมี ตอนนั้นพี่ซื้อน่าจะ7,000
โอ้7,000เมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว
ใช่
แล้วราคากลางตลาดนะขนาดนั้นเท่าไหร่พี่หรือก็8-9
เป็น
พัน
ก็มันก็มีแล้วแต่มันแล้วแต่เนื้อแล้วแต่สีอีกใช่ไหมอย่างองค์นั้นของพี่มันเป็นเนื้อธรรมดาเป็นเนื้อออกสีพิกุล
ครับ อ่า อ่าสีแดง
เป็นเนื้อดินธรรมดาใช่เป็นออกนั่นเสร็จปุ๊บก็สภาพก็ไม่ได้สวยมากแต่ถ้าณชั่วโมงนั้นน่ะรู้สึกว่าถ้าสีดำก็อยู่ประมาณแสน
ครับ โอ้โหแสนแล้วเหรอครับพี่
ใช่แตะแสนแล้ว
แต่แสนแล้ว
เขียวเขียวนี่ก็ประมาณ7-8 หมื่น
อ๋อสีดำแพงสุด
ใช่
ใช่ไหมพี่สีดำแล้วเขียวคาบเหลือง
ใช่ ใช่มีพวกเขียวคาบเหลืองเขียวหินครกพวกอะไรพวกนี้
อ่าฮะ
แล้วถ้าเกิดจะมีแพงไปเลยถ้าเป็นเนื้อแดง หายาก
อ่า
ใช่พวกนั้นจะหายากนิดนึง
เขาบอกว่า ถ้าหน้าตากระพริบในสมัยนั้นนี่ก็ต้องมี200,000เหมือนกันไหมพี่ได้ไหม
ใช่ใช่
แบบหน้าตาเขาว่าสวยแชมป์ๆจริงๆเนี่ยจะมีอุณาโลม
ใช่เขาจะมี
ใช่ไหมพี่อ่าจะมีอุตรงหน้าผากใช่ไหมอันนั้นคือแชมป์เลย
อุตรงนี้ ใช่แล้วตรงจริงๆแล้วถ้าสวยๆจริงๆถ้าสังเกตจริงๆเขาจะมีกระจัง
มีกระจังหน้าใช่ไหม
ใช่เขาจะมีกระจังหน้า
อ่ากระจังแล้วก็มีอุข้างบน
ใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเป็นล้านอยู่นะทุกวันนี้ก็หลายล้านพี่ไม่ใช่ล้านเดียวนะแต่ถ้าเกิดสภาพทั่วไปก็ราคาทั่วไป
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อแสดงว่าพระองค์แรกในความทรงจำพี่เอคือพระกรุ
ใช่
และพี่นี่ชื่นชอบพระกรุมาตั้งแต่วันนั้นเลยไหม ในใจพี่
คือเริ่มแรกอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนเราเองอ่ะเราไม่รู้ตัวเองว่าตอนนั้นว่าเราจริงๆแล้วเราถนัดอะไร
คือตอนนั้นยังหาจุดให้ตัวเองไม่ได้
ใช่ยังหาตัวเองไม่เจอ
ยังค้นหาไม่เจอว่าเราชอบพระอะไร
ใช่ ยังหาตัวเองไม่เจอแต่ก็คือแบบว่าที่ตอนแรกที่เริ่มคิดทำไมถึงตอนแรกเริ่มเล่นพักกูเพราะอะไรป่ะหนึ่งเลย
ครับ
มันมี story มีอะไรต่างๆเพราะว่าเป็นพระเก่าบางทีพระบางองค์เนี่ยอายุเป็นพันปี
อ่า ครับ เป็นพันปี
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้รู้ไม่ได้นึกหรอกเราก็เล่นพระกรุไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ทำไปทำมา
อ่าฮะ
อยู่ดีเฮ้ย
ไม่ใช่ละ
มันไม่ใช่เว้ยแต่ไอสิ่งที่เราถนัดที่สุดกลับกลายเป็นพระปิดตากับเครื่องรางทั้งนั้นอ่ะคือมันอยู่ดีๆ
<laughs> สายเดียวกันสายเดียวกัน
ใช่คืออยู่ดีๆมันก็แบบว่ามันพัวขึ้นมาไง
<laughs> ว้า
มันพัวขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นแหละ
พี่ครับอย่างนี้ต้องบอกว่า พี่ได้รับอิทธิพลจากป๋ามาด้วยเกี่ยวไหมเพราะป๋าแกก็ปิดตากับเครื่องรางแต่คือป๋าแกเล่นหมดอยู่แล้วแต่
เกี่ยว ใช่
ชอบปิดตากับเครื่องรางเหมือนกัน
ใช่เกี่ยว
พี่นี่ได้รับอิทธิพลมา
สูงเลยพี่คิดว่าสูงสูงมาก
โดยตรงไหม ใช่ไหม
คือมันอยู่จริงๆแล้วมันทำไมทำมามันแบบว่ามันกลายเป็นแบบว่ามันเหมือนมันอยู่ในนี้เราตลอด
พี่แล้วอย่างเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยป๋าแกก็เล่นพระกุเหมือนกัน
ใช่
แต่ก็มีปิดตากับเครื่องรางเหมือนกัน
คือตัวพ่อพี่เนี่ย
ครับ
ป๋าเนี่ยแกเล่นเกจิมาอยู่แล้ว
อ่า
คือแกเล่นปิด
ปู่สุขหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยมาอยู่แล้ว
ใช่แกเล่นปิดตาเล่นเครื่องรางมาอยู่แล้วตั้งแต่ดั้งเดิมเลย
ครับ
แต่พักกรุแกก็มีบ้าง
อ่า
แต่คือลักษณะตอนนั้นน่ะคือเหมือนพอพี่เข้ามาหัดเล่นเนี่ย
ครับ
แบบจริงๆจังๆนะ
ครับ
แกปล่อยเลย
หมายถึงปล่อยพี่เลย
ใช่ปล่อยแฮนด์เลยใช่เรียนรู้เอาเอง
เรียนรู้เอาเอง นะฮะ
ก่อนจะเปิดร้านได้ไปอะไรนู่นไปนั่งอยู่แผงจรก่อน
อ๋อพี่ก็เป็นนั่งแผงจรเหมือนกัน
ใช่ไปนั่งแผงจรหัดขายพระหัดขายของกันหัดไป
คือต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวคนจะคิดว่าเฮ้ยโอ้โหเป็นลูกถึงป๋าพยับเป็นลูกชายท่านนายกคงจะต้องไม่เคยไปทำอะไรอย่างนี้แน่นอนตลาดพระเคยเดินไหมแผงพระเคยวางหรือเปล่าที่ฟังจากปากนะฮะ
เออ เออ ก็
เรียบร้อยเหมือนกันจับไล่ไป
เรียบร้อย เพราะว่ามันเป็นมันเหมือนไปเรียนรู้
ให้ไปเรียนรู้ ครับ
การลูกล่อลูกชนการซื้อขายการอะไรต่างๆใช่
อ่า เหลี่ยมชั้นเชิงเซียนพระเป็นยังไง
โดนเหมือนกันหลังแหกเลย
โดน กำลังจะถามเลยว่าพี่
<laughs>
แล้วเวลาพี่หลุดจากสายสิญจน์เนี่ยเป็นยังไงบ้างในสมัยนั้น
โอ้ คือเขาเรียกอะไรอะสมัยก่อนมันไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหม
<laughs> ครับ
นักเล่นพระสมัยนี้บางทีมันมีการประกันให้กัน
อ่ามีการการันตี
และยิ่งเป็นนักเล่นด้วยกันอย่างเงี้ย
ออโต้
ณสมัยนี้ใช่เดี๋ยวนี้มัน auto
เฮ้ยผิดพลาดมาคืนเลย
แต่สมัย ใช่แต่สมัยก่อนไม่ใช่
ดูเอาเอง
ใช่สมัยก่อนนี่
ตามึงก็มีกล้องมึงก็มีดูเอาเอง
ใช่ใช่ เรียบร้อย
<laughs> พวกคือพวกรุ่นเก่าๆอย่างผมอายุน้อยกว่าพี่เขาแต่ว่าเราเล่นพระตอนอายุไม่เยอะแล้วเราทันเรื่องราวเหล่านี้เราเลยสามารถถ่ายทอดได้ลองคนที่มาสนใจเล่นพระสัก5
ใช่
ปีหลังเนี่ย
อ่า
บรรยากาศกลิ่นอายอย่างพวกเราจะไม่มีแล้ว
ใช่ใช่
ไปถึงพี่ประกันไหมดูยังไงประกันออโต้ให้ผมนะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนวงการพระเพราะว่าในวันนี้เรามีการการันตีที่ดีขึ้นมีมาตรฐานที่ชัดเจนขึ้นอย่างสมาคมของเราก็มีออกใบ
ใช่ ใช่ ใช่
certificate นะออกใบรับรองมันก็ง่ายขึ้นเวลามีการซื้อขายเปลี่ยนมือเนี่ยมันก็อุ่นใจได้มากขึ้นแล้วเวลาถึงจะไม่มีใบการันตีของสมาคมเซียนพระกับเซียนพระก็จะมีการการันตี
ใช่
auto
ใช่
ที่มาตรฐานขึ้นกว่ายุคเรา
คือมันซึ่งทำให้ผู้บริโภคเนี่ยอย่าว่าแต่เซียนนักสะสมเนี่ย
ครับนักสะสม อ่า
นักสะสมทั่วไปก็สามารถมาเล่นได้
เข้าถึงได้จับต้องได้
ใช่เข้าถึงได้โดยเพราะว่ามันมีมาตรฐานที่มันชัดเจนขึ้นแม้กระทั่ง
ใช่
มีการการันตีแม้กระทั่งยันนักเล่นด้วยกันเนี่ย
ครับ
อย่างบางทีบางครั้งเนี่ยมันผมว่ามันข้อดีนะ
ดีดิฮะโอ้
ณปัจจุบันเนี้ยมันแบบว่าทำให้คนเนี่ยกล้าเล่นแล้วมั่นใจ
ครับ มันจะมีข้อดีกับข้อเสียพี่ข้อดีคือหนึ่งคุณซื้อได้เลย
ใช่
สองถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่เรียนรู้คือกูซื้อใครก็ได้เขาประกันแท้ให้กูอยู่แล้วคุณก็จะไม่เป็น
ใช่
แต่มันผิดจากรุ่นเราเพราะว่าเราต้องดูเองเก๊แท้กูต้องรับผิดชอบเองกูพลาดไม่ได้ถ้าพลาดมานี่กูศูนย์เลยเราก็จะมีความสังเกตมากขึ้นเฮ้ยดูดิเก๊แท้ยังไงพลิกหมุนเหลี่ยมตะแคงพลิกแพงดูรอบองค์พระจนหาจุดเก๊แท้ให้จนเจอ
ใช่ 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 ใช่
นะแต่ถ้าเกิดนักเล่นรุ่นใหม่มีการซื้อและมีการประกันออโต้ที่ชัดเจนและมีการขนขวายหาความรู้ด้วยตัวเองเนี่ยคุณก็จะติด speed เลย
ใช่
นะ
ใช่ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ติด speed เลย นะครับพี่ใช้เวลา กี่ปีครับพี่ถึงจะรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ชอบพระกูและกูเองมาสายปิดตาแน่นอนเนี่ย
น่าจะ คิดว่าน่าจะประมาณ2 ปีกว่า
สองปีกว่า
2 ปีกว่า
สองปีกว่าเนี่ยที่พี่เล่นพระตอนนั้นเนี่ยพี่เปิดแผงพระ
ๆใช่
ที่ตลาดแผงพระแบกอดินข้างทางอย่างนี้เหมือนกันพี่เปิดสนามไหนบ้างพี่จำได้ไหม
ใช่ เยอะ
เยอะนะเอาหลักๆสมัยนั้นในยุคสมัยพี่เล่นเนี่ยมีตลาดพระที่ไหนบ้าง
เยอะ คือแต่ ส่วนใหญ่พี่อ่ะพี่ก็จะไปตามงานประกวดใช่ไหม
อ่างานประกวด
อันดับแรกไปงานประกวดอ่ะเกือบทุกงาน
ครับ พี่แต่งานประกวดเมื่อ20 ปีที่แล้วมันไม่ได้ชุกเหมือนอย่างนี้นะ
ใช่
เดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่งมั้งพี่นะหรือ2-3
ใช่แต่เสร็จปุ๊บเริ่มแรกจากตู้ก่อนสมมุติถ้าเอาประจำหลักๆเลยนะ
เดือนครั้ง อ่า ครับครับ
ตู้เนี่ยที่พันทิพย์งามวงวานเนี่ยที่ชมรมพระเครื่องมรดกไทยเนี่ย
ครับ
จะอยู่เปิดตู้เล็กๆก่อน
อ่า
เริ่มจากตู้เล็กๆ
ครับ
เอาของที่มีเสร็จแล้วก็พอถึงเวลาช่วงมีงานประกวด
ครับ
ที่เราจะต้องเดินทางไปทั่วประเทศ
ครับ แล้วก็ขนพระไป
เราไป ขนพระไปเสร็จไปวางตั้งแผงจองไปโต๊ะแดง
โต๊ะแดง ครับ
แล้วก็ แต่พี่ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนส่วนใหญ่พี่คือต้องอยู่นี่เพราะว่าหนึ่งดับแรก ศูนย์พระตรงนี้มันเป็นศูนย์พระที่ทางครอบครัวเราทำ
ครับ อ่าครับ
ใช่ไหมเราก็โอเคเราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราอนาคตเราต้องบริหารเราต้องดูแลยังไง
อ่าครับ
เสร็จปุ๊บว่าแต่งานตามงานประกวดพี่ก็ออก
ครับ
วางแผงเดินแผงแล้วบางทีเช้ามาบางทีมีตลาดที่ไหนอะไรยังไงก็
เราก็ต่อเนื่องไปเลย
ไปบ้างไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เดินบ้าง พี่จะสอบถามพี่นิดนึงได้ไหมโอเควันเนี้ยเราอยู่บนเนี้ยมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรพี่เป็นชุมนุมเซียน
อ่า
พระอยู่แล้วทุกคนต้องเคยมาไม่ว่าจะเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนเบอร์เล็กเบอร์น้อยเบอร์รุ่นใหม่รุ่นเก่าทุกคนต้องเคยมาพันทิพย์งามวงวานบรรยากาศพันทิพย์งามวงวานในความทรงจำของพี่ในวันนั้นกับวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับพี่
ใช่ หนึ่งอันดับแรกเลยอ่ะมัน เริ่มเขาเรียกอะไรมันเหมือนพอที่เนี่ยมาเปิดมานานใช่ไหม
ครับ
แล้วก็แบบว่ามีนักเล่นที่มีคุณภาพที่หลากหลายอะ
ครับ
เข้ามารวม
อยู่ในนี้
อยู่ในนี้
ครับ
เข้ามารวมอยู่ในนี้กันหมดเสร็จแล้วก็ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีหลักๆก็
เออหลักๆมีใครบ้างพี่ในสมัยก่อน
มี หลักๆสมัยก่อนเลยนะถ้าเกิด
ในความทรงจำพี่
อ่ายกเว้นป๋ากับป๋าต้อยนะ
อ่าอ่า
สมมติก็จะมี ลุงหมานลุงสมานคลองสาม
อ่าครับ
นะ
ชำนาญพระเนื้อผง
ใช่ พี่พจน์เมืองนนท์เรา
อาจารย์พจน์เรานะอาจารย์พจน์
ใช่ นรักศรีเกต
อาจารย์ลักษณ์นี่เซียนเหรียญแฟนพันธุ์แท้พระเหรียญ่แฟนพันธุ์แท้
ใช่ ใช่ที นะ ยุคตอนนั้นนะยุคแรกๆเลย
ครับ
เสร็จแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็โอ้ยมีพี่ๆหลายๆท่านครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เข้ามา เพราะว่าแต่พอเสร็จปุ๊บพอมันเหมือนพอมาถึงจุดหนึ่ง ที่ชมรมพระเครื่องมรดกไทยเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงเพราะว่าหนึ่งเลยที่ชมรมพระเครื่องมรดกไทยเนี่ยที่ตั้งมาตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยเขามีกฎอยู่
ครับ ครับ
ป๋ากับป้าต้อยเนี่ย
นะฮะ
เขาวางกฎไว้ว่าคนที่เปิดร้านพระที่นี่ห้ามขายของเก๊ให้กับลูกค้า
อืม
แล้วคือต้องประกัน
ครับออโต้
ออโต้
ครับ
ต้องประกัน
นี่คือเป็นกฎเหล็กเป็นกฎศักดิ์สิทธิ์ยันทุกวันนี้เลยนะยันทุกวันนี้เลย
ใช่ ยันทุกวันนี้เลยใช่
นะครับถ้าเกิดซื้อขายกันบนพันทิปแล้วมีผิดพลาดแล้วเก๊จริงๆป๋าดูตรวจสอบว่าเก๊จริงๆนี่เรา
แล้วก็ ใช่ต้องคืน ต้องคืนทุกร้านทุกเจ้า
นี่นะครับ นี่คือมนต์ขลังมนต์เสน่ห์นะครับ
ใช่
ของสำนักเรียกว่าสนามพระหรือศูนย์พระ นะฮะที่ชื่อว่า
ใช่
พันทิพย์พาสร้างวงวานหรือชมรมพระเครื่องมรดกไทยนี่
ใช่ ครับ
ยังคงกลิ่นอายความขลังยันทุกวันนี้เลยนะครับ
ใช่ใช่
พอวันนี้พี่ก็อาจจะเห็นรุ่นเก่าๆรุ่นระดับครูบาอาจารย์หลายๆท่าน
ใช่
พี่ก็เห็นเซียนพระเอาว่า generation เก่าเลย
ใช่
ยุคอาจารย์พจน์อาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์นี่ยัง
ใช่ ใช่
โด่งดังยังถึงทุกวันนี้เพราะว่าอาจารย์ลักษณ์แก
ใช่
ตามโซเชียลแกไม่ทิ้งนะแกบอกว่าเอ้ยกูต้องตามเว้ยมึงไลฟ์สดกันกูก็เลยไลฟ์
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้แกต้อง แกทันตลอด
นะแกทันแกเขาเรียกว่าแกทันสมัยแกทันสมัยถ้าเป็นรุ่นเก่าๆอาจารย์พจน์ก็ไม่เอาแล้วไม่ออกสื่อแล้วมีอาจารย์ลักษณ์อยู่นะอาจารย์ลักษณ์ก็ยังออกสื่ออยู่
ใช่ เออ ใช่
แหมบรรยากาศเรื่องราวต่างๆเนี่ยพี่นะมัน ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะพี่มันมี story มันมีเรื่องราว
ใช่
ของสถานที่นั้นๆเสมอผมก็เชื่อว่าคงจะมีเรื่องราวอีกมากมายที่พี่เอเนี่ยอยากจะบรรยายเกี่ยวกับความทรงจำในอดีตหรือ ประวัติความเป็นมาของศูนย์พระเครื่องมรดกไทยที่นี้นะแต่ว่าด้วยความเนี้ยวันนี้เวลามันน้อยแต่ถ้าเกิดใครสนใจพี่มีคนขอพี่ผมขอพี่เอคำพันธ์อีก1 EP ขอเจาะละเอียดอีกยิบยิบเลยอีก1 EP นี่พี่รับปากไหมฮะ
ได้ได้ยินดีครับยินดี
แต่เรื่องด้วยวันนี้เนี่ยเวลาน้อยสอบถามประวัติความเป็นมาพี่เอเบื้องต้นไปแล้ววันนี้พี่
ยินดี
ไหนๆเรามาแล้วเนี่ยพี่ขอดูพระในคอพี่เอหน่อยได้ไหมว่าพี่ห้อยอะไร
จะดูจริงเหรอ จะดูจริงเหรอ
<laughs> โอ้โห พี่เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะพี่กับผมเนี่ยไม่ได้มานั่งคุยกันตรงนี้เกือบ3 ปีแล้วนะพี่
ใช่ใช่
ไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยเจอกันล่าสุดพี่ใครจำ EP เชียงใหม่ได้บ้างเจอพี่เขาในงานเชียงใหม่แป๊บเดียวเองไม่ถึง5 นาที
ใช่
แล้วก็เนี่ยเพิ่งจะมานั่งคุยกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอดูหน่อยพี่เพราะว่าก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ได้ได้
ผม มีโอกาสได้รับใช้สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยก็คือตอนนั้นเนี่ย อาจจะด้วยแรงผลักดันของพี่ๆหลายๆท่านรวมถึงพี่เอด้วยนะครับที่เห็นถึงความรู้ความสามารถเรานะครับเฮ้ยอ้วนเข้ามาช่วยเป็นกรรมการตัดสินพระปิดตาด้วยกันดีกว่าเพราะตอนนั้นพี่เอบอกว่าเฮ้ยอ้วนมึงต้องมานะกูอายุน้อยสุดเลย
ใช่ ใช่
<laughs> มาเป็นเพื่อนกันนะสุดท้ายพอเข้าไปปุ๊บพี่เอเฮ้ยกูมึงทำงานแทนกูด้วยนะโอ้ที่ไหนได้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจริตเดียวกัน
ใช่
ผมทั้งสองคนเป็นคนที่ชื่นชอบเครื่องรางและพระปิดตาด้วยกันแล้ววันนี้นี่นะครับดูก่อนวันนี้ปลดจากคอพี่เอคำพันธ์เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือชุดประจำตัว
ชุดมา ใช่
เพราะว่าไม่มีเตรียมอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้เจอพี่เมื่อกี้นี้เองมีอะไรก็ต้องแค่นั้นก่อน
ใช่ มาแบบสายฟ้าแลบไม่ต้องตั้งตัวตั้งหลักอะไรเลย
<laughs> เดี๋ยววันหน้าผมจะต้องมาตะลุยเปิดกุพี่นะ
ได้
วันหน้าเดี๋ยวจะต้องนัดพี่ก่อนพี่เปิดกุให้ผม1 EP เลยมีอะไรบ้างมาดิ
เอาทุกเส้นเลยไหม
พี่เดี๋ยวให้พี่เอแนะนำ present นะโอ้ยพี่ นี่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 
พิมพ์ว่าวจุฬา
โอ้โห เดี๋ยวค่อยไล่เดี๋ยวให้เจ้าตัวอธิบายคืออันนี้เป็นชุดที่พี่เขาใช้ติดตัวประจำ
ใช่ใช้ตลอด
โอ้โหนี่สิง จี๊ดเลย เรา
นี่ยังแอบติดองค์พ่อไว้หน่อยนึง
นี่ต้องสุดยอดเลยองค์พ่อองค์โอ้โห องค์พ่อจตุคามในที่สุดแล้วพี่ผมยังเก็บไว้ผมก็เก็บไว้30ให้พี่เอคำพันธ์แนะนำเลยอันนี้คือใช้ติดตัวประจำกายเลยนะครับขึ้นเหนือล่องใต้เดินทางต้องมีต้องติดตัวไว้
ใช่ เอาเริ่มจากนี้ก่อนเพราะว่าพระบ้านเรา
เริ่มต้น องค์แรก ต้องมีนี่พี่
หลวงปู่ต้องมีนะครับอันนี้คือปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพิมพ์เบ้าจุฬาครับ
อันนี้คือแบบไม่บรรจุกุหรือกุเก่า
ใช่ไม่ลง ใช่
นี่
นะครับ
สุดทั้งนั้นเลยปิดตานะเดี๋ยวสังเกตนะว่าพี่กับผมจะมีอะไรเหมือนกันในคอปิดตาองค์ที่หนึ่งคือองค์ประธานเลยปู่เอี่ยม
ใช่ ใช่ ใช่หลวงปู่เอี่ยม
หากมีเหตุสุขทุกข์ประการใดให้ระลึกถึงท่านนี่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ใช่ ครับ
องค์ถัดมาครับพี่
องค์ถัดมานี่ก็
นี่ก็เป็นสุดยอดหายากทั้งคู่
หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน
พี่อย่างนี้องค์เป็น 10นะ
ใช่
เป็น10นะสององค์นี้ก็ <laughs> นะครับไม่ธรรมดา
แล้วก็นี่
อันนี้องค์ถัดไปเป็น
พระปิดตาหลวงพ่อแก้วก็คือวัน
โอ้โห
พิมพ์กลาง
แต่ละองค์นะครับพี่
พิมพ์กลางหลังเรียบ
แล้วองค์นี้เป็น
นี่ปิดตาหลวงปู่ยิ้ม
หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ
วัดหนองบัว ครับ
ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับยิ้มได้เมื่อภัยมานี่สุดยอด พ่อแก้วนี่พ่อแก้ว
หลวงพ่อแก้ว
อันนี้คือไข่ และองค์นี้แหละครับพี่
อันนี้หลวงปู่จีนวัดท่าลาด
นี่องค์นี้เป็นพิมพ์
อันนี้เป็นเม็ดกระบอกใหญ่
เม็ดกระบอกใหญ่เม็ดกระบอกใหญ่นี่โอ้โหองค์นี้นี่ถูกจริต นี่
ตาพุงป่อง
ปิดตาพุงป่อง หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้คือเส้นที่หนึ่ง แล้วองค์นี้แหละครับพี่ลูกอม
อันนี้ลูกอมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
เป็นลูกอมพึกผงคุกลักอันนี้ต้องมีความรู้ความชำนาญจริงๆ
ใช่
หรือผู้ที่มีความชำนาญสายนี้โดยตรงนะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเขาเจอลูกอมเก่าๆมาก็อุปโลกกันบ้างเป็นปูเอี่ยมบ้างแต่อย่างนี้จะมีเอกลักษณ์
ใช่ คือเนื้อหาเขาฟ้องอยู่แล้ว
ใช่คือถ้าเกิดเราเล่นสายนี้หรือเราศึกษาวัตถุมงคลสายนี้จะรู้เลยว่า เนื้อของท่านมีเอกลักษณ์ท่านจะมีเนื้อน้ำตาลเนื้อดำเนื้อทุเรียนกวนเนื้อละเอียดเนื้อหยาบอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ใช่
อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะครับพี่แล้วเส้นที่สองนะครับพี่
ก็
กล้อง
ปิดตาเข้าตอกแตกหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อผงคุกลัก
โอ้โหต้องมี พี่ องค์นี้อยู่กับพี่มากี่ปีแล้วครับคุกลัก
15 ปีได้
15 ปีเนี่ยสมัยนั้นไม่น่าจะเกิน150,000
ไม่เกิน
ไม่เกินนะพี่
ไม่เกินซื้อสมัยนั้น
ปัจจุบันนี้
70,000
โอ้โหพี่ตอนนี้ถ้าคุกลักนะเยอะๆแสนหรือเป็นล้านเพราะผงดำองค์หนึ่งหลายๆแสนแล้ว
ใช่ ใช่
ถ้าเล่นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยจะทราบว่าจะมีผงดำกับคุกลักนะพี่ราคาจะแตกต่างกัน
ใช่ ใช่
อันนี้คือคุกลักนะพี่นะ
ใช่แล้วส่วนใหญ่คุกลักเนี่ยจะเจอเป็นพิมพ์อันนี้เขาเรียกพิมพ์ล่ำ
โอ้โหเขาตอบ จะมี3พิมพ์นะจะมีถ้าเป็นคุกลักจะล่ำๆหน่อย
ใช่ ใช่เขาเรียกพิมพ์ล่ำแต่ถ้าเราเจอพวกเนื้อผงใบลานเนี่ยจะเป็นพวกพิมพ์มือแปรพิมพ์อะไรอย่างนี้จะว่าไป
มือแปรแบบเห็นนิ้วชัดๆมือแขนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าคุกลักจะส่วนมากจะเจอพิมพ์นี้
ใช่ส่วนใหญ่ต้องเจอเป็นพิมพ์ล่ำ
แล้วองค์นี้แหละครับพี่เล็กๆนี่ก่อนนะ
อันนี้ปิตากรมหลวงชุมพร
โอ้โหนี่สุดยอดอย่างนี้เป็นล้านนะครับพี่ เห็นเล็กดีอย่างนี้ฮะนึกว่าจะถูก
เล็กเล็กดีรถโต
เล็กดีรถโตนี่พี่องค์นี้
อันนี้ตะกรุด ลูกอมของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับเนื้อทองคำ
เนื้อทองคำ ตะกรุดลูกอมหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากรรมวิธีการสร้างของท่านเนี่ยสมัยโบราณยังไม่มีเครื่องรีด
ใช่
ต้องเป็นทองคำทุบ
ใช่เป็นทองคำทุบ
ใช่ไหมพี่แล้วก็มีจานเหมือนผู้ใจไหมพี่ผมไม่เคยคิดดูอีชันโตเหมือนกัน
ใช่ ที่ ท่านก็จะ
ผมจำไม่ได้
ลงอีกตัวหนึ่งเหมือนกันจะลงอีกตัวใช่
อ๋อลงอีกบทหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่จะลงอีกบทแต่ทีนี้เราดูที่ลายมือ เพราะส่วนใหญ่พี่จะซื้อตะกรุดลูกอมลูกประธาตุอะไรพวกเนี้ยแม้กระทั่งหลวงปู่ใจอ่ะพี่พูดตรงๆเลยนะ
โอเค ครับ
พี่ขี้ดูทุกดอก คือเราถ้าเราเห็นลายมือปุ๊บเรา มันแน่นอนอ่ะ
หลายคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยพี่ต้องบอกว่าบางคนเขาก็คิดว่าเฮ้ยคุณคลี่ดูแล้วตะกรุดมันจะเสื่อมไหมอะไรผมว่านันนี้เราทัศนคติคนรุ่นใหม่นะผมว่าไม่เกี่ยวนะพี่
ใช่ ไม่เกี่ยว
ทุกอย่างมันเข้มขลังตั้งแต่ท่านลงอักขระเลขยันต์แล้วจานแล้ว
ใช่
นะครับม้วนก็เป็นองค์ประกอบบางคนก็อาจจะมีคาถาในการม้วน
ใช่
หิรันม้วนแผ่นดินอะไรเงี้ยแล้วแต่ท่านจะว่าบทไหนอะไรกันอย่างเงี้ยนะแต่
ใช่แล้วแต่ ใช่เพราะว่า
ของเราเนี่ยขอให้เป็นลายมือท่านอ่ะ
ใช่
เสร็จสุดแล้ว
เพราะว่าเรื่องของเรื่องทำไมถึงต้องคลี่ดูรู้ไหมเพราะอย่างสมัยก่อนเนี่ยการทำเก๊ทำลอกเลียนแบบมา
ครับ
ยังไม่เนียนเท่าปัจจุบันใช่ไหม
ใช่
แต่พอณปัจจุบันเนี้ยคนที่เขาทำเก๊ออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ทำเหมือนอะ
ครับ
อย่างที่อย่างสมมติอย่างตะกรุดอย่างของหลวงปู่ใจอย่างเงี้ยอย่างบางทีไอ้พวกรอยตัดรอยเขียนที่เป็นปาดเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
สมัยก่อนมันไม่มีอะ
ใช่
เดี๋ยวนี้มันทำได้หมดอะ
ใช่
แต่ถามว่าพอเราคลี่ดูหนึ่งดับแรกเราได้ความรู้
นี้ ครับ
สองเลยเราใช้เนี่ยแล้วเราห้อยอยู่กับตัวเราเนี่ย
อ่าฮะ
อันดับแรกแน่ๆเลยไม่ผิดวัด
ใช่แน่นอน
ซื้อขายได้ใช้ได้
อุ่นใจ
อุ่นใจ
มั่นใจ
ใช่
ไม่อาราธนาผิดหลวงพ่อแน่นอนนะเกิดอยู่ๆอาราธนาหลวงพ่อองค์นี้ไปดึกๆท่านมาเข้าฝันเฮ้ยไม่ใช่นะเว้ยที่มึงไม่ใช่
ใช่ใช่ <laughs>
โอ้โหพี่แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งพี่เห็นนี่สิงห์หลวงพ่อเดิมโอ้โหพี่ตัวนี้ใหญ่นะตัวใหญ่อย่างนี้แพงนะครับพี่
นี่สิงห์หลวงพ่อเดิม ใช่
สิงห์หลวงพ่อเดิม
คือจริงๆอ่ะพี่เป็นคนชอบมากเป็นคนชอบสิงห์หลวงพ่อเดิมมาก
นะครับองค์นี้อีกองค์นึงนี่องค์พ่อ
นี่ ใช่
ปี30 อันนี้30หรือ 32 32 นะฮะพี่
ปี 32 32เนื้อนวะ
นวะนี่ลูกพ่อต้องรวย
คือที่พี่ห้อยอันเนี้ยเพราะอะไรป่ะเพราะว่า เรื่องของเรื่องอ่ะคือถามว่าเราพี่จะห้อยรุ่นแพงๆก็ได้นะแต่ว่าพี่ฝั
ใช่ นะครับ
นถึงพ่อขุนพันธ์
ครับ
ฝันเสร็จไปเจอแกไปแล้วก็เหมือนแกมอบให้พี่ในมือ ว่าไอ้หนูเอานี่ไปใช้แล้วพี่เห็นเป็นรูปหล่อพี่ก็
อ๋อ
อันนี้มาห้อย
อ๋อในฝันใช่ไหมพี่
ใช่ในฝัน
ก็เลยหารุ่นนี้มาห้อยเลย
ใช่ก็หารูปนี้มาห้อย
พี่เอเคยไปหาปู่ขุนพันธ์ไหมเคยเจอตัวไหม
เคย ครั้งหนึ่งเคยครั้ง
ตอนนั้นพี่รู้เรื่องไหมหมายถึงว่าพี่รู้เรื่องยังหรือว่ายังไม่สนใจเท่าไหร่รู้เรื่องแล้วรู้เล่นแล้วใช่ไหม
รู้เรื่องแล้วเราเล่นพาแล้วเพราะว่าตอนนั้นป๋าเคยไปทำรายการ
รายการใช่ไหมไปเปิดดูได้เลยรายการอ๋อตามรอย
ใช่ ใช่ ตามรอยตำนาน
อ๋อตามรอยก็ไปเหรอ
ใช่ตามรอยตำนาน
ผมไม่ทัน
ใช่ป๋าเขาก็ไปถ่ายไปได้ไป สัมภาษณ์
ตัว
ปู่ตัวพ่อขุนพันธ์
โอ้แสดงว่าก็ประมาณปี4หน่อยๆ
ใช่
40 41 42ประมาณนั้นนะพี่นะ
ใช่เพราะช่วงนั้นนะพอไปแกไปถ่ายรายการปุ๊บพี่ก็ไปได้ไปกราบท่านทีหนึ่งท่านครั้งหนึ่ง
ครับ พี่แล้วตอนนั้น คืออย่างนี้ขอก่อนจะจบเนี่ยขอนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เชื่อไหมเมื่อคืนเนี่ยผมเพิ่งดูคลิปขุนพันธ์
อ่าฮะ
ดูคลิป คุณไป search ดู YouTube ก็ได้ผมไม่รู้ว่าช่องอะไรแต่เขาไปสัมภาษณ์ปู่ขุนพันธ์เนี่ยตอนปี41
อ่าฮะ
เป็นรายการชุมชนช่อง11หรืออะไรนะพี่ลอง search Google ก็ดูก็มีโหตอนนั้นท่านแก่แล้วประมาณ41 42อ่ะ42เท่าที่พี่สัมผัสปู่ขุนพันธ์เนี่ยตอนนั้น พี่มีความรู้สึกว่าท่านเข้มขลัง หรือมีกลิ่นอายของความขมังเวทตอนนั้นในความรู้สึกพี่นะ
ไม่รู้ ไม่รู้ดิพอกราบแล้วขนลุกอ่ะ แค่นั้นพี่ก็อธิบายไม่ถูกแต่ความรู้สึกพี่คนนี้เหรอ เนี่ยเหรอขุนพันธรักษ์ราชเดชคนนี้เหรอ
ตอนนั้นถ้าเท่าปีพศที่พี่บอกเนี่ย41 42เนี่ย ยังไม่ได้มีจตุคามยังไม่ดังเพราะจตุคามมาดังปี48
ใช่
49 47 48 49
ใช่ ใช่
เท่ากับตอนนั้นเนี่ยท่านยังไม่ได้ดังอะไรมากมายเลยแต่ก็ยังแข็งแรงอยู่
ใช่ ใช่
แล้วท่านได้เล่าเรื่องอะไรให้พี่ฟังหรือว่าไม่ได้เล่า
ก็คือ ท่านก็โอเคไปถึงก็สัมภาษณ์แต่ส่วนใหญ่ท่านก็จะนั่งคุยแล้วเราเป็นเด็กอ่ะ
ครับ
เราเป็นเด็กเราก็ไปนั่งฟังนึกภาพออกไหมแล้วเขาไปนั่งฟังผู้ใหญ่ก็คุยกัน
นะฮะ มีเหตุการณ์ที่เขาเล่าแล้วพี่เอจำได้ไหมพี่เผื่อเป็นเก็บประวัติความรู้ นิด
ตอนที่ว่าแกไปปราบเสือเพชรกับ
ๆเสือเพชรกับเสือกับคำทอง
เสือกลับอ่ะใช่
ครับแกเล่าว่าไงบ้างพี่ผมอยากรู้
นั่นแหละ แกบอกแกตามจับทีไรก็ตามไม่ได้
ไม่เจอตัว
ไม่เจอ ตามไงก็ไม่เจอสุดท้ายแล้วคือแบบว่าประมาณแบบว่า ทำไปทำมาไปเป็นศิษย์สำนักเดียวกันตัวเองไปรู้ทีหลัง
อ๋อไปรู้ทีหลังว่าเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน
ใช่แต่ก็จับไงก็จับไม่ได้
นะฮะ
ใช้กระทงคาถา พอแกตามไปแกก็เล่าให้ฟังแกตามไปยังไงตามไปยังไงเสร็จปุ๊บก็ เห็นข้างหลังอยู่อย่างเงี้ยแกก็
จับไม่ได้
จับไม่ได้ ทำไปทำมาเหมือนแกก็รู้ทีหลังว่าโอเคเนี่ยเป็นศิษย์พี่ตัวเอง
อ๋อ ก็เลยเป็นเสือคนเดียวที่ขุนพันธ์ท่านบันทึกไว้จับไม่ได้
ที่ท่านจับไม่ได้ ใช่
เสือกลับคำทอง
ใช่ เป็นศิษย์สำนักเขาอ้อเหมือนกัน
เขาอ้อมเหมือนกัน
ท่านก็เล่าเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องตอนที่ท่านไป กินเหนียว
กินเหนียวแช่ว่าน
กินเหนียวแช่ว่าน
แช่ว่านกินเหนียว
ใช่
นะฮะ
ก็คือเท่าที่ว่าพี่นั่งฟังผู้ใหญ่เขาคุยกันนะท่านแล้วก็ท่านก็ให้พร
ครับ ครับ
ท่านก็ให้พรเหมือนเราเป็นลูกหลานอะไรของท่าน
นะฮะ อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ไปเจาะลึกอะไรกับตอนนั้นท่านมาก
เพราะว่าวัน แหมถ้าเป็นวันนี้นะเราจะได้ไปเจาะลึกท่านได้นะแต่วันนี้โอ้โหถ้าอยู่ก็ 120แล้วมั้งพี่นะ
ใช่ ใช่ ใช่
120 ปีน่าจะได้สูสี
ใช่ มันเหมือนพอเราเข้าไปนั่งอยู่ใกล้ๆท่านแล้วอ่ะ มันเหมือนมีท่านมี
พลัง
ออร่าพลังอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเรานี่ แข็งเหมือนกันนะแข็งทั้งตัวเลย
ดูเหมือนโดนสะกด
ใช่เหมือนเราโดนสะกดอยู่อ่ะอะไรประมาณนั้น
นะ ใครอยากจะฟังต่ออยากจะฟังเรื่องราวประวัติอย่างละเอียดลึกซึ้งต่อ ทั้งตัวพี่เอทั้งอะไรหลายๆอย่างต้องไปติดตาม EP หน้านะพี่
ได้ยินดี
EP นี้ผมต้องขอลาพี่กับผมนัดเขาไว้อีกที่หนึ่งเหมือนกัน
ได้ ได้เลยน้องรัก
พี่ วันนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะพี่เอคำพันธ์นะครับที่ให้เกียรตินะครับมาเป็นแขก
ครับครับ
VIP นะครับใน EP รับเชิญของผม EP นี้นะครับพี่ก็ฝากช่องทางการติดต่อพี่เอหน่อยพี่มีร้านขมังเวท
ร้านขมังเวทครับ
ขึ้นมาที่พันทิพย์วงวานชั้น
ห้าง ชั้น3
3 มาถามได้เลยร้านขมังเวทอยู่ที่ไหนนะครับ
ครับ ใช่ แล้วก็
ยินดีรับเช่า
ใช่
มาเช่าได้เลยนะครับจะมาแบ่งปันจะมาขอแบ่งพระจากพี่ก็ยินดีเหมือนกัน
ได้หมด ครับยินดี
นะถ้ามาจากเพจอ้วนพระราม5นี้พี่ต้องลดให้ผม 10% นะ
ได้ได้เลย
นะครับพี่
แล้วก็จะมี Facebook ก็จะมี
Facebook ช่องทางไหนบ้างครับ
ขมังเวทเอคำพันธ์ ใช่
ก็ฝากติดตามพี่เอด้วยนะครับส่วน FC พี่เอก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับพี่งั้นวันนี้พี่ผมขอลาพี่เลยนะพี่ขอบพระคุณมากเลยนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่าลืมนะครับพี่ฝากก่อนจากกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของอ้วนพระราม5 FC ไว้ด้วย EP นี้ลาทุกท่านไปก่อนพบกัน EP หน้าครับพี่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้พี่ขอบคุณมากครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม